สวัสดีค่ะ แม่บักเลี้ยวมาแล้ว สวัสดีวันหยุดของเลียวจังค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นวันหยุดของเลียวจังนะคะ เพราะว่าพ่อมาของเราตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วค่ะ หยุดกันทุกวันค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะพ่อมาเขาก็จะพาเลียวจังนะคะ ไปฮันนีมูน โอ้ยไม่ใช่ ไปสวีทกันสองพ่อลูกค่ะ เขาจะไปเที่ยวกันสองคนค่ะ แล้วก็ทิ้งแม่กับย่าไว้ที่บ้านนะคะ ก่อนจะไปรับชมว่าวันนี้นะคะ ครอบครัวอันโดจะทำอะไรกันบ้าง อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอันโดด้วยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราไปส่งพ่อลูกกันก่อนค่ะ
แม่บอยมาเย่ Everybody go.
เขาจะพากันไปเที่ยวกันสองพ่อลูก ใส่หมวกดีๆบอชิใส่ดีๆแต่เราใช่ ไปละพ่อลูก ลอยไปลอยมาเราก็ได้เวลาอาหารเที่ยง ทำกินกับย่าสองคนเพราะว่าพ่อลูกเขาเรียกแบบไปสวีทวีดวิวกัน <laughs> เราก็จะสวีทกับย่าสองคนเดี๋ยววันนี้จะทำลาบเนื้ออยากกินลาบเนื้อมานานแล้ว แล้วก็หุงข้าวเหนียวไว้นะคะ แล้วก็คุณย่าก็จะย่างปลาให้กิน อันนี้ก็เป็นเศษเนื้อค่ะ เศษเนื้อบด จะมารวนค่ะ เติมน้ำลงไป แม่ชอบน้ำเยอะๆ <laughs> เรียบร้อยแล้วคือ เรารวนเนื้อใส่น้ำคลุกคลิกอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็ใส่เกลือ ใส่ผงรสดี ใส่ปลาร้า2ช้อน ลืมอัดจ้า อายุไม่ใช่เพียงตัวเลขอีกต่อไป ปิดไฟเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ใส่เลมอน โอ้ย แม่บักเดียวเอ้ย เราอยู่ผู้เดียว พูดอยู่คนเดียว เอาหมักพริกผงลงไป เป็นโรคกระเพาะอยู่กินเผ็ดเยอะไม่ได้ เอาหมักข้าวคั่วลงไป ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อย แม่ชอบเยอะ แม่ก็จะใส่เยอะๆ เอาลงไป เขียงแบบดำมาก ต้องขัดแล้ว เราก็คนเลย โอ้ย เป็นตาแซ่บคักเด้อค่ะพี่น้อง น่ากินมาก ขาดใบหอมเปรย์สะระแหน่ ข้าวเหนียวร้อนๆของย่า เรียบร้อยกับข้าวแม่ย่าลูกสะใภ้เที่ยงนี้ นี่อันนี้ของแม่ย่าข้าวเหนียวปลาซาบะ มิโซะซุป ร้อนๆ แล้วก็สลัด ของลูกสะใภ้ก็ลาบเนื้อ กับข้าวเหนียวผักดูผักความแตกต่างระหว่างผักแม่ย่ากับผักลูกสะใภ้ <laughs> กินกันตามรูปร่าง เพราะว่าเราอ้วน ลืม dressing ให้ย่า dressing はい、取って。はい。
つけて。重いよ。はい。どうぞ。หิวข้าวแล้ว ไม่รอลูกสะใภ้เลย กินก่อนเลย กินก่อนเลย <laughs> ไม่รอเลย สงสัยจะหิวข้าวมาก โอ้ยชิ นี่ของลูกสะใภ้ ลาบเนื้อ ลาบเนื้อค่ะ ข้าวเหนียว อร่อยมาก แซ่บมาก ข้าวเหนียว <laughs> กินข้าวอิ่มแล้ว นั่งย่อย พ่อลูกก็ยังไม่มา กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ อยากจะไปยิมแต่ว่าก็ยังไปไม่ได้ เพราะว่าพ่อลูกเขายังไม่กลับมา ต้องให้พ่อลูกกลับมาเปลี่ยน ต้องมีคนดูย่า เดี๋ยวนี้ย่าคือทิ้งไว้คนเดียวไม่ได้เลย ก็ทิ้งไว้ได้แหละนะคะกลางวัน แต่ว่าก็ไม่อยากจะทิ้ง เพราะว่า คืออาการของคุณย่ามัน ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ จะว่าดีก็ไม่ใช่ว่าดี จะว่าไม่ดีก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ด้วยความอายุเยอะแล้ว ชอบคิดว่ามีคนมาเคาะประตู ชอบคิดว่าแบบมีคนมาเดินแอบดูรอบบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบคิดว่าแบบ เพื่อนที่ทำงานที่เป็นผู้ชายอ่ะ มาแบบ แอบมาแอบดูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอคิดว่ามีใครมาอะไรเงี้ย แกก็จะออกไปข้างนอก แกก็จะพยายามเปิดประตูออกไปอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าไม่มีใครดูกลัวว่าแกจะออกไปแล้วก็แบบเดินหายไปอะไรเงี้ย ก็เลยจะต้องดูแบบอย่างน้อยๆก็เดี๋ยวรอให้พ่อมากับเรียวจังกลับมาก่อน และแม่ก็สั่งพ่อว่าให้พ่อพาเรียวจังไปตัดผม เพราะว่าตอนเนี้ย เรียวจังไม่ยอมให้แม่ตัดผมให้ เพราะว่าแม่เรียวก็อย่างที่รู้กันว่าเราไม่ได้แบบเป็นเซียนตัดผมใช่ไหมอย่างคุณย่าพ่อมาเขานิ่งไง เขานิ่งแล้วก็ตัดได้แต่ว่าเรียวจังเขาไม่นิ่งอ่ะเขาชอบดู iPad แล้วก็อะไรเล่นไปมันก็ไม่นิ่งอ่ะผมมันก็แหว่งมันก็ต้องค่อยๆตัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยช้า พอมันช้าปุ๊บเด็กมันก็ไม่อยากจะให้แม่ตัดแหละแม่ก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเกิดว่าวันนี้ออกไปเที่ยวกัน2คนน่ะ ก่อนกลับบ้านจะต้องตัดผมก่อน ถ้าไม่ตัดผมห้ามเข้าบ้าน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพ่อลูกกลับมาคือลูกจะได้ตัดผมหรือเปล่า พ่อลูกกลับมาหรือยังมีเสียงออด ลุ้นสิว่า จะตัดผมไหม อยากไปเปิดประตู
おかえりなさい。
髪の毛は
閉まってた。
ไม่ได้ตัดผม นั่นเดี๋ยวคิดแต่ได้เนาะ
だから
20分で
お店が閉まってた。
よろしくって。20分以内にお願いします。
でもお父さんに切る。切るならお父さんです。はあ。
俺汚くていいんだったら俺切ってあげるから。
いいよ。
じゃあ夜5分でやってやる俺。
ไม่ยอมให้แม่ตัดบอกว่าถ้าเกิดว่าจะตัดนะให้พ่อตัดให้ดีกว่าเกลียด
5 分っていうか3 分でやってやる。
ぜひよろしくポケット。
แม่มาก โดโกอิกุโนะ
怖い。
บอกเลยแม่อารมณ์ฉุนเฉียวแล้ว เพราะว่า คือทุกทีเลยอะพ่อตามใจลูก พอลูกบอกว่าไม่ตัดก็ไม่ตัด แล้วมันก็ผมยาวไง พอผมยาวแล้วมันขัดหูขัดตาแม่ คือผมยาวมันทิ่มตาใช่ไหมก็จะแบบขยิบขยิบขยิบตา นะเดี๋ยวจังก็ตอนนี้ก็ไม่เชื่อฟังแม่แล้วเพราะว่า แม่อาจจะพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็ฟังแต่พ่อพ่อก็ตามใจ <sighs> แต่ก่อนนะบอกว่าโดนเพื่อนแกล้งใช่ไหมเดี๋ยวนี้เป็นหัวโจก เธอเป็นหัวโจกแล้ว เธอก็มีเพื่อนๆเป็นแบบพี่ๆป.5 ป.6 แล้วตอนเนี้ยนี่ก็มาเล่นที่บ้านเนี่ย วันนี้มา3คน <sighs> ではママ帰るは髪切ってね、OK？
担がれるからやめとけ。
ไม่ฟังแม่หรอกมันฟังเพื่อน ออกจากยิมมาแล้ว ก็จะไปซื้อมันหวาน ฝากลูกสาวหน่อย ซื้อมันหวานฝากมิโกจัง คือราคามันจะขึ้นไปไหนเนี่ย จากเราซื้อแบบหัวละ200มาเป็นแบบ278เยนแล้วว่าทุกท่าน เนี่ยลูกแค่นี้เนี่ย ลูกนี้หนักมาก ลูกนี้หนัก ด้วยความที่เราจังเขาจะทำสตูเป็นการบ้านที่โรงเรียนมีการบ้านให้ วันหยุดเสาร์อาทิตย์คือให้ทำกับข้าวที่ตัวเองชอบ เดี๋ยวจังก็เลยจะทำสตูไวท์สตู ก็เลยบอกให้แม่ซื้อมันฝรั่งไปด้วย แต่ว่าเนี่ย4 หัว 500หัวละ100 กว่าเยนหัวละ20 กว่าบาทเนี่ย หัวหอมมีแล้ว แม่ก็เลยว่าไปแวะที่ บิ๊กโยซันดีกว่า หมูสามชั้น198 เยน78 เยนลด 30% เอาไว้ก่อน ถ้าออกมายิมเวลานี้นะมันก็จะแบบเจอสินค้าป้ายเหลืองเยอะหน่อย นี่ก็ 40% 30% แล้วเนื้อนี่อร่อยมากพ่อมาเขาติดใจเลยแหละ ซื้อไปอีกวันดีกว่า เนี่ยคุณพ่อชอบมากลด 30% เขาหมักแล้วไง ตรงนี้มีหมูสามชั้นลด 20% แต่ขอบอกว่า ขีดหนึ่งอ่ะ258 เยนแพงไปไหน <laughs> คือบางอย่างที่มันลดมันก็ไม่ได้แปลว่ามันถูกนะ <laughs> เราก็ต้องดูราคาเริ่มต้นมันด้วยว่ามันเท่าไหร่ ปลาทู3 ตัวตกตัวละประมาณตัวละ100แหละรวมภาษีนะ ตัวเล็กๆกำลังดี ปลา ไปดูทาโกะดีกว่าเผื่อมีทาโกะชวนเนจังทำ ทาโกยากิดีกว่าพรุ่งบักเลียวของแม่ก็เกิดเปลี่ยนใจ การบ้านจากที่จะทำแบบสตูไวท์สตู ก็จะเปลี่ยนเป็นทาโกยากิแม่ก็เลยจะต้องมาซื้อทาโกยากิ powder ซึ่งมันอยู่ตรงนี้มาแพงเอาอันนี้โอโคโนมิยากิ ทาโกยากิ powder อยู่ตรงนี้ นี่มันแพงอ่ะ398จำราคาไว้นะคะที่นี่ถุงละ398 เยนเราไป ข้าวโพดมาแล้วจ้า2 ฝัก298 เยน เราไปดูแป้งทำ ทาโกยากิอยู่ไหน แป้งทำทาโกยากิ จริงๆมันใช้กันได้นะอ๋อนี่ไงเห็นไหมเนี่ย <laughs> เห็นไหมเนี่ย 198 เยน ที่อีออนเท่าไหร่ จำราคาไว้นะคะที่นี่ถุงละ 398 เยน ที่อีออนมันอาจจะคนละยี่ห้อนะ ที่อีออนอะ398 เยน so different แตกต่างกันมาก อันนี้คือ 198 เยนนะถูกกว่ากัน 200 เยนทุกท่านเห็นไหม แค่เราแวะมา เนี่ย ถ้าเป็นยี่ห้อเดียวกันเห็นไหมเนี่ย ยี่ห้อเดียวกัน ที่นู่น 398 ที่นี่ 298 เอายี่ห้อไหนดี อันนี้ก็ถูก อันนี้ก็ดี ทาโกยากิ เอายี่ห้อที่เราเคยใช้ดีกว่าเนาะ แต่มันก็ถูกอะนะ <laughs> คนหลายใจ อย่างน้อยๆหมูสามชั้นที่นี่ก็ 148 นะ ที่อีออนมัน 198 ทำเล็กๆน้อยๆก็พอ เพราะหมูมันแพง นี่ 148 เยนเอาแค่นี้ก็พอ แค่นี้ 457 อันนี้คือแบบน่ากินมากหมูสามชั้นอันนี้แต่ว่าราคามัน 198 เยนอะดูดิมันน่ากินมาก ดูแพ็คหนึ่งอะเอาอันนี้แหละ เนี่ยมันฝรั่งที่นี่ถูกกว่าเยอะเลย เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อพรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้ต้องใช้สแตมป์ด้วย ซื้อแต่ทาโกยากิไป ทำกินตอนเที่ยง สิได้กินยี่ดอกอย่าลืมนะล่ะ ให้มันมีกินก่อนค่อยพา
เออ
หัวขาวอกโลกดีเลย
ว่าสิบ่ยอมลองเบิ่งแล้วสิเป็นทรงใดล่ะ
เออ มันก็สิเป็นทรงสีขาวนั่นล่ะ <laughs> จังซั่นละโทรบอกถ้าเอาบ่เกินมื้อสองมื้อนี่ล่ะ ให้มันมีกินเนาะค่อยนั่นค่อยพา บ๊ายบาย
โอ้ยสิได้กินแบบแซ่บ
<laughs> อย่าพาก่อนกันแล้วกันมันสิบ่แซ่บเดี๋ยวจังมาสวัสดีเลยก่อนแล้ว นู่นเดี๋ยวเลยสวัสดีครับนู่น
สวัสดีครับ
เป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มแล้วบักลายยายเป็นบ่าวแล้ว
กินนาแม่มันเนี่ย
จักหน่อยก็ได้พ่อกันอีกแล้ว
บ๊ายบายเลยกันบ๊ายบายกัน
น้ำเดือนก็ได้พ่อยายเลยอีกแล
บ๊ายบายสวัสดีค้รับก่อนเร็ว
ว
สวัสดีค่ะ
คุณย่าก็ <laughs> จะมากินมันหวานด้วยกัน
食べよう。
ถ้ามันแข็งๆอะลูกเนี้ย
トイレのところに、ほらほら。
เมียก็ ทำมาสกา ซื้อมาหัวหนึ่งแบ่งกันกิน
うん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 。
โอเค อร่อยหมดนะคุณย่า แม่นะ ก็ซื้อ ทาโกะมาซื้อ
夜大雨だよ。
ทาโกะแป้งทำทาโกยากิมา ซื้อหมูมา3ชั้นมา ซื้อ
これ誰
มันฝรั่งมาเผื่อว่า
が
ถ้าเกิดว่าไม่ทำทาโกยากิก็จะทำแบบ rice stew อะไรอย่างเงี้ย
でもあれ 変じゃん。
สรุป
ポタ
ท่านอยากจะกินแมคโดนัลล์ก็ดีสบายแม่เลยวันนี้ ไปกินแม็กกันค่ะ
イギリス飯。
เย้ ดูตัดพ่อตัดผมให้
はあ、はあ、はあ、は
ดูเนี่ยทรงผมที่พ่อตัดให้
あ。トゥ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 、ふ、ほ、
อะตอมามัชรูม
ふ、
มัชรูมหรืออะตอมา
た
ร้านชาบูโยแบบคนเยอะมาก รอคิวมาถึงข้างนอกเลย ดีนะวันนี้เราไปกินที่แมคโดนัลล์ไม่แน่นะ <laughs> อาจจะมีคนเยอะเหมือนกันเพราะว่า
認証ってありますよね。
มันเป็นวันฝนตก
香港。
ถึงแล้วแมคโดนัลล์แมคโดนัลล์แมคโดนัลล์ร้านแม็กก็จะแบบ กลางวันนะคนจะเยอะ แต่กลางคืนนะไม่ค่อยมีคน เพราะว่ากลางคืนเขาจะไปกินอาหารอย่างอื่น
あれ
แต่บ้านเราอะ <laughs> กลางคืนมากินแมคโดนัลล์ หลีกเลี่ยงการพบปะผู้คน น่าไม่อยากจัง
母さん飲み物はアイスコーヒーでいいの？
はい。
アイスコーヒーに
うん。
上にソフトクリーム乗っかってる。ど
พูดกับแม่เล่นๆไง
う？でも
何でもいいよ。
นั่นเนโมอีโย
いいの？
うん。
やだ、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 やだ。
え、
何欲しいの？
え、はい、
あ、マイクラフト
いらねえ。
テスト何？
เราจะกินอันนี้กันこれคุณย่าอันนี้เอบิ
倍ハンバーガーにしようかな。
あ、ね、僕、おすすめの。
เด็กเสิร์ฟร้านแม็กหล่อมาก อันไหนของมามะ
ママない。ママのは、これだけ。
<laughs>
ハッピーセットは売り切れだって。
โอ้เด็กเสิร์ฟร้านนี้หล่อจริงๆเลย โอ้คุณดูโก
これお母さん。
ดูโค้ก กินกันให้อ้วนตายไปเลย
でしょ？
แก้วใหญ่มากคอร์บูโด
うん。
คอร์วะ
それはコーラ。
ได้เหรอ
あら、忘れちゃ
ไม่อยากให้แม่ลืมด้วย การมากินข้าวร้านแม็กนะคะ จะบอกว่ามันก็เป็นการสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งของครอบครัวเราค่ะ เพราะว่าพ่อมาร์คซื้อหุ้นของแมคโดนัลล์นะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะได้กำไรหรือว่าขาดทุน แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ เราจะได้รับนะคะบัตรคูปองฟรีค่ะ ก็นี่แหละค่ะ เป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงได้กินแม็กกันบ่อยๆนะคะ ใช้เรียวจังไปขอส้อม แม่ขอมาแล้วแม่ขอมาให้ย่าอันนึงพ่อบอกว่าทำไมไม่ขอมาเผื่อ ゆっくり食べなさいわばま。 <laughs> แม่บอกว่าให้กินช้าๆดูเธอ <laughs> เธอมาชดประชัน โอจิบักจัง โอจิですかคุณดิฮะあ、上手だった。
お母さんのやつやっちゃえよ。
Wi-Fi できた。
お母さんのやつや。
あれ Wi-Fi はあ、できた。
すんごいめんどくさそうだな。いや、できてない。インターネット繋がってない。お母さんのつなげてもらいな。
いやー、まあ。
ただのシンクロでしょ。
ขนมปังนุ่มมาก อิ่มกันแล้ว กลับบ้านได้อิ่มมาก ทุกอย่างแบบว่าไซส์ใหญ่ไซส์ big ไซส์ grand เพราะเรามันแบบใช้ชีวิตแบบ grand
พอกลับมาถึงบ้านนะคะพ่อม้าเขาก็อยากทำหล่อค่ะ บอกให้แม่ตัดผมให้นะคะ คือเหมือนมีช่างประจำตัวค่ะ จะตัดดึกดื่นเที่ยงคืนแค่ไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็จะบอกว่า
พ่อมากับคุณย่านะคะ ไม่ได้เข้าร้านทำผมมานานมากๆแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าคิดเป็นเงินนะคะ ก็คงหลายตังค์แล้วค่ะ เพราะว่าก่อนหน้าที่คุณย่ากับคุณพ่อนะคะ จะให้แม่บักเรียวเป็นช่างประจำตัวนะคะ คุณย่าจะต้องเข้าร้านทำผมอย่างน้อยๆเลยนะคะ 2 เดือนครั้งค่ะ เพราะว่าคุณย่าไม่ชอบมีผมขาวนะคะ เวลาเข้าร้านทำผมก็จะให้เขาตัด ดัดแล้วก็ทำสีผมด้วยค่ะ อย่างน้อยๆนะคะ 1 ครั้งนะคะ ก็จ่ายประมาณ 10,000 ถึง 15,000 เยนเลยล่ะค่ะ แต่ว่าพ่อมาร์กนะคะก็จะถูกหน่อย เพราะว่าพ่อมาร์กชอบเข้าร้านตัดผมราคาถูกค่ะ อย่างแพงสุดก็ไม่เกิน 1,500 เยนนะคะ นั่นแหละค่ะ พอเปลี่ยนมาให้แม่ตัดให้นะคะ ก็ติดใจค่ะ ให้แม่ตัดให้ตลอดนะคะ อาจจะตัดไม่ค่อยสวยแต่ว่า ประหยัดเงินค่ะ
เหนื่อย เหนื่อยกับพ่อลูก ตัดผมให้พ่อ 30 นาที คือแม่จริงๆแล้วแม่ก็ไม่ใช่ professional เข้าใจไหมคะทุกท่าน คือแม่ก็ต้องอยากจะเลาะๆเล็มๆอยากจะให้หล่อกันอะ แต่พ่อบอก 30 นาทีพอ มันก็พอสำหรับช่างฝีมือนะ แต่ว่าแม่ไม่ได้เรียนมาเข้าใจไหม แม่ก็ต้องใช้เวลาเล็ม เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จออกมาดูว่า 30 นาทีจะเป็นยังไงสำหรับศีรษะพ่อ ส่วนลูกไปกันใหญ่ 5 นาที 5 นาทีตัดอะไรได้ล่ะ แม่ก็แค่เล็มๆตรงนี้ให้ แล้วก็แบบทำให้มันบางๆ เดี๋ยวมาดูว่าพ่อ 30 นาที ลูก 5 นาทีออกมามันจะหน้าตาเป็นยังไง <laughs> ทั้งพ่อทั้งลูก เป็นไงทุกท่าน
お父さん。
หล่อไหม
どうだ？
お父さん。
สามีแม่บักเรียว
パンチで大丈夫。
<laughs> ตัดผมใหม่หล่อไหม อุชโรวะ
ここがな。ここがね。もうちょっと切っちゃった方がいいね、ここは。
人間だからね。
ฮะ 東京
ここ、
短い
ボリューム小さい方が、もっとここがわかんないから。プププはやめろよ。
ฮะ
てかさ、お父さん、
จะบอกว่าเป็นไงของผมแหม 5 นาทีจะมาเอาอะไรหรอ
あ、でも結構短くなったよ。
さっきさ、拭くときさ、
うん。
置いた。
あ、ごめんな。何それ。
พอกันทั้งพ่อทั้งลูก
え？